เฮ้ยมาเอา
ทำอะไร
มาเอา ขุดเร็วขุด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  ขุดเลยแหกคุกเว้ยเฮ้ยไอ้เต้มาจันไหนอะ
เออเออทำอะไรกันเนี่ย รั้วก็จะทำแล้วเนี่ยจะเสร็จแล้วเนี่ย จะแหกคุกกันเหรอ เอ๊จะขุดดินดูทุกคน
โอกินอะไรพ่อ
กินได้ไอ้อะไรนะกล้วยกล้วยไอ้นั่นนะ ไอ้กอกล้วยกอกล้วยตายอะไร
ดูสิ่งที่ท
อะไร อะไร อะไรฮะพี่ตึงตาอันนี้เหรอถูกเหรอโอเคถูกถูก
ำไปเอาอยู่ไหนมา
ถึงมา เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเออตาไปนั้นเดี๋ยวจะไปทำประตูแล้ว ตอนนี้ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูรั้วไป เดี๋ยวมาดูรั้วกันดีกว่า
เนี่ย ไปยืนจ้องเออเด้อนั่น
อืมอืมอืมเดี๋ยวจะทำประตูแหละ ตอนนี้ก็ดูรั้วนะครับผม ถึงเป็นแนวนะฮะ อะไรจุลิจุลิอะไร ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปดูรั้วก่อนนี่ฮะเดี๋ยวจะขนไม้ตรงนี้ออกเดี๋ยวตอนนี้รั้วนะครับผมผมตึงแล้วนะฮะ เด็กก็ออกไม่ได้นะฮะเดี๋ยวจะพาชม
เอาไม่ได้มันก็กัดรั้วไง
โอ้ยกัดไม่ได้หรอกรั้วแข็งจะตายฟันหัก เออเดี๋ยวจะพาไปไปไปพาพา เอฟ ซี ดูแล้วลูกเร็วนี่ฮะรั้ว อันนี้ก็ทำรั้วนะครับผมเมื่อกี้เด็กๆตอนนี้ไอ้เมื่อกี้ จะแหกคุกกันตรงนี้นะครับผมเออขุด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 จะแหกคุกกันนะครับ แต่ลวดตึงนะครับผมตึงแล้วตึงลวดไปแล้วนะฮะ อาจจะไม่มีปัญหาอะไร ก็ตึงไปแล้วนี่มาทุกคนไปดู ไปดูไปดู ไปดู อันนี้รั้วนะฮะ นี่ฮะ ปลอดภัยแน่นอนครับผมทีนี้นี่ ออกไม่ได้สูงฮะ นี่ ดูทุกคน ยืดดูรั้วเดี๋ยวผมจะมาทำประตูตรงนี้ใหม่นะครับเดี๋ยวจะไปทำ ไอ้นั้นใส่เป็นเหล็กนะครับผมใส่ให้นะเพราะว่ามันมีเหล็กไอ้ อะไรนะ เหล็กฝ้าเหลืออยู่นะครับจะมาประกอบทำเป็นประตูปิดตรงนี้ดีๆนะครับเด็กจะได้หนีออกไม่ได้นะฮะ มาดูตรงนี้ต่อ ตรงนี้ผมจะไม่ได้เอารั้วเก่าออกนะครับผม เพราะว่ายึดใส่กับเสาไม้นะครับเพื่อเป็นการประหยัดไปนั่นเองเพราะว่างบเราหมดนั่นเองนะครับผม ไม่มีงบไป ซื้อเสาปูนนะครับก็เลยใส่เสาไม้ครับก็แข็งแรงเหมือนกันครับเดี๋ยวจะเสริม ตอกไม้เสริมขึ้นมาให้มันสูงๆเป็นอย่างเงี้ยฮะ ทำไป เดี๋ยว โอ้โหอันนี้ต้นเอ้สมุนไพรประจำบ้านฮะ ต้นใหญ่เลย อันนี้ฮะ ทำมาแล้ว ทำมาแล้ว ทำมาแล้วตรงนี้ก็ปิดแล้วนะครับรั้วตรงนี้ประตูตรงนี้ปิดแล้ว เดี๋ยวจะมาทำประตูตรงนี้ใส่นะครับผม แล้วก็ลวดไอ้ที่เหลือเหลือแค่นี้ครับหน้าบ้านยังไม่ไม่พอนะฮะ งบหมดก่อนนั่นเองเดี๋ยวขอเก็บงบอีกสักนิดนึงก่อนนะฮะ จะได้ทำหน้าบ้านต่อไปนี่จะได้ป้องกันเด็กๆหลุดได้นั่นเอง อันนี้ก็มาถึงตรงนี้อยู่นะครับเดี๋ยวจะทำประตูตรงนี้นะครับกับประตูหลังบ้านนะครับผมเพื่อให้แข็งแรงขึ้นนั่นเอง เด็กๆจะได้ไม่หลุดออกไปนะฮะ <laughs> จะได้ปล่อยให้เด็กๆวิ่งในบ้านเอาไอ้โอชี เจ็บ ไอ้ไอ้นั้น ดู อุปกรณ์มันพังหมดแล้ว โอชิมา มาเร็ว ห้าตัวเลย อ่าออกไม่ได้แล้วครับทุกคนนี่ครับก็คือผลงานที่ผมไม่ได้ตัดคลิปตัดอะไรเลยนะฮะเพราะว่าตั้งใจทำรั้วให้มันเสร็จนั่นเองเพราะว่าการเด็กๆจะได้ไม่หลุด เหลือแต่หน้าบ้านครับผม เหลือหน้าบ้านอีกนิดนึงนะครับขอเก็บตังค์อีกแป๊บนึงก่อนซื้อเสาปูนก่อนนะครับ ซื้อเสาปูนเพราะว่าหน้าบ้านนี่จะใส่เสาปูนเพิ่มเข้าไปเลยใส่ใส่เป็นแนวข้างในมาอีกนิดนึงนะครับจะขุดลงข้างในเลย ก็จะได้แข็งแรงขึ้นเองแล้วก็รั้วตัวเก่าก็จะปล่อยไว้อย่างนั้น ตัวใหม่ก็จะใส่ข้างบนไปเลยนะฮะ ตังอีกนิดนึงครับผมก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับนี่ฮะรั้ว ผมก็ทำรอบบ้านไว้แล้วนะครับ แต่ยังเหลือแค่หน้าบ้านที่ยังไม่ได้ทำ เดี๋ยวนี้ก็จะได้ไปเกี่ยวข้าวนะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะครับที่ทำรั้วในครั้งนี้นะฮะ เพื่อป้องกันเด็กๆไม่ให้หลุดออกไปนั่นเองก็เหลืออีกแค่หน้าบ้านนะครับผมเดี๋ยวเก็บตังค์ไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวค่อยๆซื้อมาแล้วค่อยๆทำไปเรื่อยๆจะได้จะได้รอบ รอบหมดจะได้ปล่อยให้เด็กๆวิ่งรอบบ้านได้เลยนะฮะ แบบว่าเปิดพัดลมทิ้งไว้เลยอย่างเงี้ยถ้าร้อนก็คือวิ่งเข้าหาพัดลมแล้วก็ปล่อยให้เด็กๆวิ่งอยู่ข้างนอกได้เลยนะฮะ เพราะว่ามั่นใจแล้วครับผมทีนี้ว่าเด็กๆไม่หลุดออกแน่นอนเดี๋ยวจะขอกบไอ้ พื้นตี ตึงข้างล่างด้วย เด็กๆจะได้ขุดออกไม่ได้นะฮะ ขอบคุณ เอฟ ซี อีกครั้งนะครับผมที่ร่วมด้วยช่วยกันนะฮะแล้วก็ช่วยเลี้ยงเด็กๆบ้านผมนะครับ <laughs> เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมตอนนี้ก็ยังไม่มีคลิปสนุกๆเท่าไหร่นะครับขอไปเกี่ยวข้าวกันนะครับ